สวัสดีครับและนี่คือกล่องจักรยานพับคาเซ่นะครับรุ่น มาชินะฮะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมๆกัน เลยนะครับตัวนี้สั่งมาจากออนไลน์นะครับ เป็น Lazada นะครับมีโปรโมชั่น ได้เหรียญคืนห้าร้อยเหรียญนะครับก็เลย สั่งทางออนไลน์ดีกว่านะแกะออกมานะก็ชั่งกิโลนะได้ประมาณ สิบเอ็ดกิโลนิดๆนะครับอันนี้คือ ออกมาจากกล่องยังไม่ได้ประกอบแล้วก็ยังไม่ได้แกะพวก กระดาษห่อหุ้มเลยนะฮะและ หลังจากแกะเสร็จแล้วนะครับมา ชม ตัวเต็มๆเลยนะครับนี่คือคาเซ่โมชินะสี ออกจะเทาๆดำๆนะแต่เป็นสีด้านนะครับ นะรูปทรงก็โอเคนะครับที่สะดุดตาคือทรงของมันนี่นะครับก็เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับว่าตัวนี้ให้อะไรมาบ้างนะเดี๋ยวเขาบอกราคาก่อนนะครับราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับรวมส่ง แล้วก็ได้เหรียญคืนห้าร้อยก็ตีว่าเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ นะเป็น รูปทรง ดีไซน์ของของเขาละครับ คาเซ่นะตัว K นะครับแล้วก็ นะเป็นโลโก้นะครับก็สวยงามนะเป็นเฟรมซ่อนสาย นะครับตรงท่อนะตรงท่อนอนนะครับแล้วก็ออกมาทาง ใต้กระโหลกนะฮะแล้วก็ขึ้นไป ยังจุด ตัวนี้เป็น ดิสสายนะครับเป็นเกรดอะไหล่ของ แอล ที ยู นะครับ นะเป็นดิสสายให้ โรเตอร์ด้านหน้าจานใบดิสนะฮะหนึ่งร้อยหกสิบนะครับแล้วก็ขอบล้อเป็นอลูมิเนียมนะสี่ศูนย์หกนะฮะ รูปทรงก็เหมือนกับเป็นดิสเสือหมอบนะครับตัวนี้เป็น อ่าอะไรนะไม่ไม่ทราบว่าใช่ชื่อแฟตเมาส์หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะ ก็คือเป็น รูเดียวกับเสือหมอบนะเกียร์ให้มาสิบชั้นกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นเกียร์ของจีน แอล ที ยู รุ่น เอ เจ็ด นะครับ นะรุ่น มือเกียร์นะครับ แอล ที ยู เอ เจ็ด นะครับก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ไม่ถือว่าจะดีมากนะครับแต่พอใช้งานนะครับจุดพับนะนี้ก็แข็งแรงอยู่นะครับก็ดีไซน์สวยงาม นะครับ ก็ถือว่าเอาไว้ใช้งานนะครับซื้อมา เอาไว้ใช้งานในการเดินทาง ก็คือกะว่าซื้อมาตัวนี้ก็คือไม่ไม่คิดว่าจะไม่แต่งอะไรแล้วนะครับคือใช้เดิมๆเลยนะครับใช้ไป แทนการขี่มอเตอร์ไซค์นะในเมืองหรือไม่ก็ อาจจะเป็นไปได้ว่า ใส่ ท้ายจักรยานใส่ท้ายกระบะไปนะ อาจจะไปต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้นะครับนี่เป็น พับคอพับนะครับ มีตัวล็อกนะครับตามแบบฉบับ อาจจะไม่ อาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับในการปลดล็อกตัวนี้นะครับ กระโหลกให้กระโหลกกวงมานะครับ ขาจานก็ พอใช้ได้นะครับ แล้วก็บันไดพลาสติกนะครับตัวนี้อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงนิดนึงนะครับแต่ถือว่าใช้ได้เป็นบันไดพับนะครับ จานให้มาจานหน้าเนี่ยบันไดพับ พลาสติกนะพลาสติกล้วนๆเลยนะ
ขาจานร้อยเจ็ดสิบครับผม
ดูไม่มีความลื่นนะครับแต่ถือว่าใช้ได้ ส่วนยางนะครับให้มาเป็น สี่สิบขีดสี่ศูนย์หก หรือ ยี่สิบคูณหนึ่งจุดห้า นะครับตัวนี้เป็นยาง ซี เอส ที นะฮะ ความดันลมยางก็ ห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับ ดอกยางก็ถือว่าเป็นดอกในเมืองนะ ดอกทางเรียบนะบันไดให้ขาตั้งให้มา เรียบร้อยนะครับ คือซื้อมาไม่ต้อง ไม่ต้องปรับอะไรแล้วมีอย่างเดียวคือ ปั่นอย่างเดียวนะอาจจะต้องใส่บังโคลนเพิ่มเติม นะครับหรืออาจจะไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ส่วนอุปกรณ์ ติดรถมาก็เดิมๆครับใช้ได้ยาวเลยนะครับ เกรดก็ถือว่าใช้ได้ นะครับ เฟืองหลังสิบชั้นนะครับ สิบเอ็ด สามสิบสี่ นะครับ ตีนผีขายาว เสียงโม่เพราะไหมครับเสียงโม่ ดอกยางเป็นไงนะโอ้ชัดเจนนะครับดอกเป็นดอกในเมืองนะครับมี ร่องรีดน้ำอยู่ตรงแก้มนะครับแล้วนี่ก็เป็น ดูสังเกตดูนะเราสามารถที่จะอัพยางได้อีกเยอะเลยนะครับนี่ช่องช่องว่างนะครับ น่าจะใส่ยางใหญ่ได้สบายนะ ถ้าเกิดเรา อาจจะทัวริงนะอาจต้องเพิ่มอาจจะต้องเปลี่ยนหน้ายางนะให้มันใหญ่กว่านี้นิดนึงนะ ส่วนตรงนั้นก็เป็นรูใส่บังโคลนนะครับ นะ ด้านหน้านะครับนี่เป็นล้อหน้าก็เช่นกันนะครับ สามารถที่จะอัพยางใหญ่ได้สบายมากเลยฮะ สองจุดศูนย์ น่าจะน่าจะเต็มนะน่าจะได้อยู่นะเนี่ยสอดมือเข้าไปสบายเลย นะไว้ค่อยอัพนะค่อยอัพตอนนี้ขี่ไปก่อนนะ เกิดเราจะออกทัวร์ไงเดี๋ยวต้องอัพหน้ายางนิดหนึ่งนะครับ ตีนผีชัดๆนะนี่ก็เพิ่งเคยได้ยินนะครับว่ามีตีนผีของจีนนะฮะ แอล ที วี นะครับนะ ราคาก็ ถูกนะครับ แต่คุณภาพถือว่าพอใช้ได้นะครับไม่ถือว่าจะดีมากนะครับ ก็เนี้ย คู่กับเฟืองใหญ่สามสิบสี่ฟันก็สบายนะครับ ก็คือไม่ต้องอัพอีกแล้วนะครับใช้จนพังนะครับ พังแล้วค่อยอัพนะนี่รูมีรูยึดสำหรับติดตะแกรงนะ ตะแกรงท้ายไว้สำหรับทัวริงได้เลยนะครับนี่ก็คือ จุดดีเหมือนกันนะฮะของรถคันนี้นะครับ กับราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ซื้อมาก็ปั่นอย่างเดียวนะฮะ มือเบรกนะครับ นะเป็นด้านหน้าลองดูมือเบรกก็โนเนมนะไม่มีโลโก้นะครับ ปลอกแฮนด์เป็นประเภทที่ว่ารองรับอุ้งมือนะครับ ออกแบบมาก็พอใช้ได้เลยทีเดียว เบาะก็นิ่มๆเลยนะ เนี่ยกดลงปุ๊บปุ๊บบุ๋มบุ๋มนิ่มๆเป็นเบาะเจลนะครับ และก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ